สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง White Lamp นะคะ ก็กลับมาพบกับพี่ไผ่นะคะ ก็ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 88 นะคะ ซึ่งก็ตามหัวข้อเลยนะคะ วันนี้พี่จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ แล้วก็รวมถึงระวังเนาะแล้วก็การเตรียมตัวต่างๆนะคะ รวมทั้งแหล่งเผื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยค่ะน้องสนใจเนาะที่อยากจะลองไปหาประสบการณ์นะคะ การทำงานที่ต่างประเทศนะคะ ซึ่งในช่อง YouTube เนาะหรือว่ายูทูบเบอร์ ต่างๆนะเกี่ยวกับ ไปอเมริกา ไปออสเตรเลีย ไปแคนาดานะคะ แต่ของพี่เนี่ยขอเป็นประเทศเพื่อนบ้านละกันเนาะแต่ว่าพี่ยังไม่สะดวกนะคะว่าคือโรงพยาบาลใดเนาะหรือว่าที่ประเทศใดนะคะ แต่เอาเป็นว่าเป็นประเทศเพื่อนบ้านเรานะคะ พี่จะนำเกร็ดเล็กๆน้อยๆเนาะมาฝากน้องๆนะคะ ที่สนใจนะคะเผื่อเป็นแนวทางต่อไปค่ะ แรกนะคะ ถ้าถามว่าพี่สมัครได้อย่างไรนะคะ ก็คือตามเว็บไซต์หางานเลยค่ะ ซึ่งณตอนนั้นพี่จบไตเทียมมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า ตัวพี่เองอะค่ะเป็นคนที่ชอบภาษาอังกฤษมากๆอยู่แล้วนะคะ แล้วก็รวมทั้งแบบภาษาอื่นๆด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็พื้นเพเดิมเนี่ยก็คือจะเป็นคนที่ชอบแบบท่องเที่ยวอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ไปทั่วโลกนะคะ ก็คือถือว่ายังเที่ยวน้อยมากค่ะ เพราะว่ามัวแต่ทำงานเนาะ แล้วก็มัวแต่เรียนอะไรเงี้ย มีหลายปัจจัยเนาะ คือ จริงอยู่ค่ะ คือผู้หญิงยุคนี้คือแบกเป้เที่ยวเองอะไรอย่างงี้ได้เนาะ แต่ว่า จะเป็นคนคิดเยอะนะคะ แล้วก็คิดมากอะไรเงี้ย ก็คือเวลาถ้าไปที่ไหนเนี่ยรอบด้านมากๆอะไรเงี้ยค่ะ ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่จะออกเดินทางไปที่ไหนสักที่เนี่ยค่ะ พี่ว่าทุกคนเป็นค่ะ แต่ว่าอยู่ที่ว่าจะเป็นมากหรือว่าเป็นน้อยอะไรเงี้ย พี่ก็เลยแบบใช้เวลานิดนึงในการวางแผนอะไรอย่างงี้ เว้นแต่ว่ามันเป็นประเทศที่แบบ มันง่ายอะไรเงี้ยค่ะ ไปง่ายอะไรเงี้ย ก็แป๊บเดียวก็ไปอะไรอย่างงี้ค่ะ ของประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ตอนนี้ก็ยังเป็นประเทศเป็นนายจ้างที่เป็นคนไทย สามารถหาแหล่งหรือว่าสมัครงานตรงนั้นได้เนาะ ซึ่งพี่เคยพูดในคลิปหนึ่งอะค่ะ คือพอดีพี่จำไม่ได้เนาะ แบบพี่เพิ่งกลับมาประมาณ ไม่ถึงเดือนนะคะ ก็มีอีกที่หนึ่งคือ ใกล้ๆเหมือนกันก็โทรติดต่อพี่มา ตอนที่พี่แบบสนใจประเทศเพื่อนบ้านนะคะ พี่ก็แบบส่งไปหลาย ๆ ที่อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็พอกลับไทยมาแล้วเนี่ย available อะค่ะ ก็คือแบบ ประมาณนั้น ซึ่งพี่ไปอัปเดตเรซูเม่หรือว่า CV อะค่ะในระบบด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ เป็นอะไรที่ว้าวค่ะ แล้วก็ <laughs> แต่ว่าตอนนั้นไม่ได้ตัดสินใจที่จะไปค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ายังคิดถึงประเทศไทยนะคะ ดูเหมือนแบบเวอร์วังนะคะแต่ที่ไปอยู่อ่ะ คือมันเป็นช่วงโควิด แล้วก็เป็น ช่วงที่ประเทศไทยอะค่ะ ปิดประเทศ ค่ะ เป็นช่วงที่ประเทศปิดประเทศ แล้วก็พี่จำได้ว่าพี่ต้องส่ง roommate พี่อะค่ะ ขึ้น flight บินของการบินไทยกับ flight สุดท้าย ซึ่งมันเป็น feeling ที่แบบว่า เฮ้ย ฉันไม่ได้กลับไทยอีกกี่เดือนกี่ปีนะอะไรเงี้ย แต่ว่าพี่ต้องอยู่ตรงนั้น เพราะว่าพี่รู้สึกว่าณตอนนั้นคือไม่สามารถมีคนไทยบินไปทดแทนได้อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็รู้สึกว่า เป็นช่วงชีวิตหนึ่งที่ไม่มีวันลืมดีกว่าค่ะ มันเหมือนเราอยู่ในภาวะสงครามเลยค่ะ เออ จริง ๆ ค่ะ แล้วก็ ถ้าสมมติว่ากับเครื่องบินนั้นนะคะคือพี่ก็ห่วงงานที่นั่นอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะปั๊บก็เลยตัดสินใจอยู่ต่อค่ะ เพราะว่าก็มีคนไข้จำนวนหนึ่งเนาะที่ รอการดูแลจากเราอยู่อะไรจนกระทั่งถึงจุดที่พี่คิดว่าเออมันสำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายแล้วอะไรเงี้ยก็เลยกลับไทยมา ได้ประสบการณ์ทั้งหลากหลายรสชาติค่ะ ก็เดี๋ยวไว้มาเล่า in detail ให้ฟังเนาะแต่ว่ารู้เบื้องต้นมาฝากน้องๆก่อนนะคะเผื่อว่าใครอยากได้เป็นแนวคิดหรือว่า เออไปเป็นลู่ทางนะคะเวลาที่น้องเตรียมเรซูเม่หรือว่า CV นะคะ ก็ควรจะทำเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่ง พี่ไม่ได้เอามาแปะไว้เนาะก็คือเหมือนกับว่าให้เราเขียนใน objective ค่ะ แล้วก็เขียนประวัติส่วนตัวเขียนอะไรเงี้ยเดี๋ยวไว้พี่มาเล่าให้ฟังละกันเนาะเป็นแยก EP ออกไปนะคะ ว่าวิธีการเขียนเรซูเม่เป็นยังไงเนาะเรซูเม่ตรงนั้นไว้เลยค่ะ ถ้าใครที่แบบเป็นสายที่แบบอยากจะไปท่องโลกกว้างนะคะ แล้วก็ ควรจะ มีคะแนน TOEIC อยู่ในมือค่ะ ซึ่งหลาย ๆ โรงพยาบาลในประเทศไทยอะค่ะ เขาก็มีการแบบสนับสนุนเนาะให้บุคลากรเนี่ย คือมีคะแนน TOEIC อะค่ะอยู่ในมือ ซึ่งสมัยที่ก่อนที่พี่มาสอบไตเทียมอะค่ะ สอบภาษาเพิ่มค่ะ แล้วก็ได้คะแนนแบบว่า เอ้ยมันได้หลายพันบาทเลยค่ะภาษาสำคัญมากค่ะจริงๆแล้วนะคะ ว่าเรื่องภาษาเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะคะ ก่อนที่น้องจะ ติดต่อไปเนาะก็แน่นอนนะคะ ก็มีการ พูดคุยเนาะเกี่ยวกับเงินเดือนนะคะ ก็ลอง negotiate ดูนะคะ ก็ลองพูดคุยดูว่าเลเวลไหนที่น้องรับได้เนาะแล้วก็ ค่าเงินนะคะ หรือว่าสกุลเงินที่น้องได้รับเนี่ยเป็นเงินดอลลาร์ เงินเรียลเนาะเงินกีบ เงินวอน เงินอะไรแหล่งแลกเงินเนาะหรือว่าบัญชีที่น้องจะเปิดอะค่ะ คืออันนั้นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น process ที่ทาง HR ที่เราไปสมัครอะค่ะ เขาจะช่วยดำเนินการให้เนาะก็ลองดูนะคะ แล้วก็ดูช่องทางการtransfer กลับมาไทยหรือว่าแลกเงินไทยอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่เพื่อนๆพี่หรือว่า เพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยเขาก็จะแลกเงินตอนที่ค่าเงินแข็ง การเดินทางเนี่ยตอนที่ไปเนี่ยค่ะน้องก็ต้อง สื่อสารหรือว่าพูดคุยกันให้ดีก่อนเนาะว่า ตั๋วเครื่องบินจะต้องได้ออกกี่ส่วน หรือว่าออกกี่เปอร์เซ็นต์เนาะหรือว่าทางโรงพยาบาลออกให้ทั้งหมดนะคะ หรือว่าออกให้ก่อนแล้วแบบน้องได้ไปคืนทีหลังอะไรเงี้ยที่พักเนี่ยน้องก็ควรจะสอบถามนะคะ ยิ่งถ้าน้องผู้หญิงก็เหมือนเดิมเนาะคือว่าเป็นห้องที่มี roommate หรือว่าเป็นห้องที่แบบเป็นห้องเดี่ยวนะคะ ซึ่งอันนี้คือ พี่ไม่รู้ว่าพี่ควรจะแชร์ไหมเนาะแต่ว่าพี่คิดว่ามันซึ่งของพี่ณตอนนั้นนะคะก็คือจะเป็นหอพักที่อยู่ใน อีกส่วนหนึ่งของโรงพยาบาลนะคะ ก็คือส่วนใหญ่อะค่ะ คือเขาก็จะเซตไว้ให้มันเหมาะกับการทำงานของ staff นะคะ ประมาณนี้แล้วก็ น้องลองศึกษาดูค่ะ ยิ่งถ้าเป็นคนที่แบบintrovert เยอะๆ แล้วแบบว่าไปอยู่กับคนที่มี roommate อะคือมันเหมือนกับว่าเราต้องไปอยู่โรงเรียนประจำอะค่ะ มัน change นะคะ มันเหมือนเป็น new world ของเรา แม้กระทั่งเป็น ประเทศเพื่อนบ้านก็ตามค่ะ แต่ว่ามันคนละวัฒนธรรมกับเรานะคะ คือยังไงก็มีความต่างค่ะ แล้วก็ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวน้องจะ culture shock ได้ เรื่องที่ควรให้ความสำคัญนะคะ อย่างยิ่งมาก ๆ เพราะว่ามันอาจจะกระทบการทำงานของน้องด้วยเนาะที่แบบน่ารักอะไรเงี้ยก็มีค่ะ คือหมายถึงการที่มี roommate อะคือ น้องต้องไปดูค่ะว่านอนในที่ที่เดียวกัน หรือว่าแยกห้องนอน แล้วแบบว่าใช้ส่วนกลางด้วยกันว่าการเดินทางจากหอพักหรือว่าที่พักอะค่ะ คือไกลจากโรงพยาบาลเยอะไหมเนาะคืออย่างบางทีเนี่ย คืออย่างพี่อะค่ะ คือจะมีรถรับส่งก็จริงค่ะ แต่ว่าคือหน่วยไตเทียมอะค่ะ มันต้องไปก่อนเวลาประมาณ 30 นาทีใช่ไหมคะ เพื่อที่จะไปเซตเครื่องไปเตรียมของอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ซึ่งมันทำให้พี่อะต้องนั่งรถมาทำงานก่อน แล้ววันตอนนั้นนะคะใช้เงินประมาณ 30 บาทค่ะ เพื่อเดินทางมาที่โรงพยาบาลตอนเช้าอะไรเงี้ย แต่ว่าพี่มองว่าเราสบายใจแล้วเราก็ไม่ต้องแบบมารีบทำงานหรือว่าให้คนไข้รอนานอะไรเงี้ยค่ะ ยิ่งถ้าแบบเป็นกลุ่มลูกค้าที่เขาแบบเป็น private hospital อะไรเงี้ยค่ะ ก็ลองดูนะคะ ค่ะ ก็ลองดูว่ามันปลอดภัยอะไรกับเราไหมเนาะแล้วก็รวมทั้งถ้าน้องไปทำงานไตเทียมเนาะมันก็จะมีในส่วนของ on call ทางโรงพยาบาลส่วนใหญ่อะคือเขาจะ มีรถรับส่งให้อยู่แล้วนะคะน้องก็ มีเบอร์โทรมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องของอาชญากรรมของประเทศนั้นๆด้วยนะคะ คือ อย่างเช่นถ้าเป็นประเทศที่แบบว่าเจริญน้อยกว่าไทยเนาะคืออันนี้น้องก็ลองจินตนาการตามดูนะคะว่าประเทศอะไรบ้างเนาะต้องเผื่อใจไว้นะคะว่าเอ้ยเราอาจจะเจอ ค่ะแล้วก็ แต่ว่ามันไม่ได้เกิดกับเราทุกกรณีหรือว่าเกิดกับทุกคนนะคะอย่างตอนที่พี่ไปอะ มือถือพี่ไม่เคยหายเลยค่ะเพราะว่าพี่ใช้แต่เครื่องเก่าเครื่องนี้พี่ยังเก็บไว้เลยค่ะเป็นหัวเว่ยเป็นเครื่องละไม่ถึง 5,000 บาทพี่ใช้เครื่องนี้ค่ะแต่ว่าข้อเสียก็คือว่ามันเวลาเรียกรถหรือว่าทำอะไรก็ตามถ่ายรูปอะไรเงี้ยมันช้ามากเราแบบรู้ทางหนีทีไล่เนาะหรือว่าระมัดระวังตัวค่ะไม่ว่าเราจะไปที่ไหนอ่ะแล้วก็รอดพ้นจากอาชญากรรมได้นะตัวอย่างเนาะอย่างประเทศที่พี่ไปอะค่ะคือไม่ควรเล่นมือถือในขณะที่นั่งรถเพราะว่ามันจะเป็นรถตุกๆที่แบบผลิตโดยอินเดียอะไรเงี้ยเดี๋ยวไว้พี่แปะรูปให้ดูเนาะค่ะซึ่งเวลาที่มีโจรหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะเอื้อมมือมาหยิบได้ค่ะประมาณนี้ก็ให้ระวังด้วยนะคะแม้กระทั่งเพื่อนพี่พี่ไปเที่ยวบ้างไหมเนี่ยพี่ก็ยังคิดเยอะเลยค่ะ มันเหมือนกับพอเราเข้าไปตรงนั้นนะคะเราต้องระวังตัวทุกอย่างอะค่ะจริงๆค่ะพี่เลยรู้สึกว่าพี่ยัง ไม่พร้อมที่จะเปิดโหมดนั้นนะคะ <laughs> ณตอนนี้ค่ะอย่างตอนแรกๆที่พี่กลับมาไทยอะคือคนใกล้ชิดพี่อยากจะบอกว่าทำไมถึงต้องระวังขนาดนั้นคือพี่เก็บกระเป๋าแบบมิดชิดเลยค่ะคือพี่กลัวโดนโจรมากคือกลัวแบบจนคือนึกออกไหมคะว่าคือเราอยู่แบบ continue อะแบบปีกว่าค่ะ ประมาณนั้นพี่ก็ไม่เคยอยู่ต่างประเทศแบบนานขนาดนั้นในชีวิตเลยค่ะจนที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะก็เลยรู้สึกว่าบางทีเราก็เห็นข้อดีของเมืองไทยเนาะว่าทุกๆประเทศอะค่ะมันมีทั้งสองด้านทั้งหลายด้านอะไรเงี้ยค่ะก็ แต่ว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะประมาณนี้ค่ะอาหารนี้เป็นอะไรที่ <laughs> พี่อยากจะบอกว่าถ้าน้องไปอยู่ที่ประเทศที่เขาแบบมีไฮยีนที่ดีน้องโชคดีมากค่ะแต่ว่าถ้าน้องไปอยู่ในประเทศที่แบบว่าฟังในเรื่องความสะอาดอะไรเงี้ยคือ น้องจะรู้สึกว่าน้องต้องระวังมากขึ้นอย่างตอนที่พี่ไปอยู่อะไปทำงานตรงนั้นอะพี่แอดมิดค่ะเพราะว่าพี่ถ่ายพี่ท้องเสียประมาณ20รอบ ค่ะแล้วก็เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่คุณแม่ของพี่อะค่ะบอกว่ากลับมาทำงานที่ไทยไหมเพราะว่าในตอนนั้นน่ะเป็นช่วงโควิดค่ะแล้วก็แม่พี่อะไม่สามารถที่จะบินไปเยี่ยมได้ค่ะประมาณจริงๆแล้วบ้านพี่คือไม่ได้แบบว่าคือเลี้ยงแบบลูกคุณหนูอะไรขนาดนั้นนะคะค่อนข้างจะ adventure ด้วยซ้ำแต่ว่า พูดประโยคนั้นมาเราเลยรู้สึกว่า มันได้คิดทบทวนนะคะว่าอะไรคือตรงกลางค่ะประมาณนี้ ซึ่งมีเพื่อนแล้วก็มีพี่ที่ห้องฉุกเฉินนะคะ คือก็ มีรถ ambulance ไปรับที่หอพักค่ะ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ย คือด้วยความที่พี่มอนิเตอร์ตัวเองตลอดนะคะว่าเฮ้ยมันเริ่มไม่ดีแล้วอะไรเงี้ยก็เลย นั่นแหละค่ะก็เลยติดต่อไปตั้งแต่เรายังมีแรงค่ะประมาณนี้ เชื่อมโยงไปถึงสิทธิการรักษานะคะ น้องก็ลองดูค่ะว่าสถานที่ที่น้องไปทำงานมีสิทธิการรักษายังไงบ้าง สวัสดิการอย่างไรครอบคลุม หรือสกุลเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กี่ดอลลาร์อะไรเงี้ยหรือว่า มีประกันเดินทาง เพิ่มขึ้นมาไหมอย่างเงี้ยค่ะ อย่างตอนนั้นที่พี่ไปทำพี่ทำประกันเดินทางเผื่อด้วยนะคะ ให้มันเกิดเหตุการณ์เนาะแต่ว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ค่ะ แล้วก็เคยมีเหมือนกันค่ะที่แบบไปประสบอะไรก็ตามเนาะที่ต่างประเทศแล้วก็คือต้องย้าย body อะค่ะกลับไทยย้าย body หมายถึงว่าร่างที่เสียชีวิตแล้วอะไรเงี้ยประมาณนั้นละกันค่ะ ซึ่งพี่ก็ทำประกันเดินทางไว้ทำของเจ้านั้นเนี่ยตอนครั้งแรกก่อนสมัยที่ไปพาร์ทไทม์ค่ะถือว่าเคลมได้ไวค่ะ จากนั้นเนี่ยก็ลองทำอีกฉบับหนึ่งที่แบบนานขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าเราอยู่นานขึ้นค่ะ แล้วก็ติดในช่วงโควิดด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าประกันเดินทางน้องต้องทำตอนที่น้องอยู่ประเทศไทยนะคะค่ะ ก็คือเท้าน้องเหยียบที่ไทยก่อนแล้วก็ทำค่ะ จะไปทำที่ต่างประเทศไม่ได้นะคะ มันจะไม่ active พี่ทำเป็นแพ็กเกจใหญ่สุดให้อุ่นใจค่ะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย คือแม่พี่ไม่ลำบากในแง่ที่ว่าทุกอย่างค่ะคือ
เขาจะมี ค่าที่แบบหลากหลายมาก
ค่ะรวมทั้งค่าขนย้ายศพกลับประเทศ อันนี้คือเขาใช้คำนี้จริงๆนะคะเผื่อน้องท่านใดฟังแล้วตกใจเนาะค่ะ พี่ใช้ตรงนั้นด้วยค่ะ แล้วก็มีค่าที่เราเป็นอะไรแล้วเราต้อง refer กลับประเทศอะไรเงี้ยคุมค่านั้นด้วย แล้วก็บางทีเนี่ยคือต้องกลับทางอากาศก็คือต้องเฮลิคอปเตอร์หรือว่าเครื่องบินอะไรเงี้ยคือพี่ก็ซื้ออันนั้นไว้เลยค่ะ
ให้ใครมาลำบากเพราะเราอะไรเงี้ยประมาณนี้ แล้วก็ค่ะ ก็มีค่าขนศพกลับ
มาทันที่มันเป็นออนไลน์ค่ะ คือให้ที่บ้านไว้อะไรเงี้ยค่ะ คือมันก็เป็นอะไรที่มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะคะ ก็คือก็อยากจะให้concern ในเรื่องนี้เนาะค่ะ แล้วก็บางทีน้องที่มาฟังคลิปนี้ก็อาจจะตกใจก็ได้ว่าแบบเฮ้ยอะไรเงี้ย แต่ว่ามันควรทำไว้จริงๆค่ะ แล้วก็ ครอบคลุมไปถึงค่ารักษาพยาบาลทั้งเป็น OPD แล้วก็ IPD ประเทศที่เราไปอ่ะ คือมันมีแต่โรงพยาบาลเอกชนเนี่ย คือยังไงค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาลอ่ะ คือมันต้องแพงอยู่แล้วค่ะ คือยอมจ่ายไปเถอะค่ะ ค่ะ career path น้องก็ออกเป็น2ทำนานๆที่องค์กรนั้นนะคะ ว่าน้องจะทำไปถึงกี่ปีนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยน้อง plan ที่จะทำอะไร แล้วก็การนำไปใช้คืออะไรเนาะอย่างของพี่อะพี่มีหมุดไว้ในใจ ถ้าสมมติน้องบินกลับมาน้องจะทำอะไร ถ้าสมมติน้องอยู่ที่นั่นไม่ได้นาน เอกสาร หรือว่าใบรับรองการทำงานอะไรเงี้ย ก็คือ ลองขอเป็นภาษาที่เป็นสากลนะคะ อย่างของพี่อ่ะคือตอนนั้นน่ะขอเป็นภาษาอังกฤษก็จริงค่ะ แต่ว่าตรงหัวกระดาษอะค่ะมันเป็นภาษาอื่น ซึ่งที่เอามาทำธุรกรรมหรือว่าเอกสารยืนยันต่างๆอ่ะคือบางธนาคารหรือว่าหน่วยงานการเงินหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยเขาจะกังวลนะคะ หรือว่าบางที่เนี่ยก็คือไม่ให้ผ่านเลยก็มีค่ะ ก็น้องขอเอกสารก็ลองขอเอกสารที่มันแบบเป็นภาษาอังกฤษล้วนทั้งหมดค่ะ ของพี่เนี่ยคือกลับมาแล้วเหมือนแบบเอกสารที่พี่เคยไปทำงานตรงนั้นน่ะใช้ไม่ได้เลยค่ะผลมานะคะ ว่ามันไม่ค่อยมีเครดิตพออะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนี้หรือว่าน้องควรจะมีเครดิตในด้านอื่นที่จะช่วยสนับสนุนข้อมูลนั้นๆได้ ถ้าน้องไปทำธุรกรรมใดๆนะคะ วัฒนธรรมเนี่ยคือพี่ได้เกริ่นไปแล้วเบื้องต้นเนาะก็คือไม่ว่าน้องจะไปทำที่ไหนก็ตามอะค่ะพี่เชื่อว่ามันมีความต่างจากประเทศไทยอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศที่แบบว่าอยู่ใกล้หรือว่าอยู่ไกลยังไงก็มีความต่างค่ะ จริงๆค่ะ คือตามที่เหมือนกันอะไรเงี้ยแม้กระทั่งเป็นแบบเนี้ยพี่ยังรู้สึกว่าตอนที่เราไปอยู่จริงๆอ่ะมันยังมีความต่างค่ะ ต่างทั้งในทุกๆเรื่องเลยค่ะ จริงๆค่ะ แล้วก็ พี่ขอไม่ลงรายละเอียดแล้วกันเนาะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะใจในเรื่องนี้ดูนะคะ ในเรื่องวัฒนธรรมเนาะว่ามันต้องมีการไฟจูนกันนิดนึงนะคะ แล้วก็ภาษาที่ใช้ในการทำงานคือภาษาอะไรเนาะซึ่งอย่างตอนที่พี่ทำงานที่หน่วยไตเทียมอะค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นคนไข้ผู้สูงอายุมีล่ามก็จริงอะค่ะ แต่ว่าบางทีอะกว่าจะเรียกล่ามมาคือใช้เวลาคือถ้าคนไข้เรามีอาการอะไรเงี้ยมันจะไม่ทันท่วงทีฉะนั้นอะพี่เลยต้องฝึกภาษาบ้านเขา แล้วก็มันเป็นผลดีค่ะที่อย่างไตเทียมอะคืออย่างน้อยอะจะได้เจออาทิตย์ละ2ครั้งถึง3ครั้ง แล้วก็อยู่กับเราอะค่ะประมาณ 4-6 ชั่วโมงค่ะประมาณได้ภาษาบ้านเขามานิดนึงค่ะประมาณนี้ค่ะ ก็ติดตัวเรามาค่ะ skill ทางด้านภาษาค่ะแล้วก็ในเรื่องของวันลากับประเทศไทยอันนี้ก็สำคัญมีเหตุจำเป็นกับครอบครัวเราเนาะลองดูนะคะว่าถ้าเกิดแบบเหตุอะไรขึ้นมาคือสมมติพ่อแม่หรือว่าครอบครัวเราเกิดแบบ มีอะไรเกิดขึ้นก็ตามจะมีอะไรบ้างที่จะ support เราเนาะโดยที่เราไม่ต้องลาออกใหญ่ถ้าเราไปอยู่ที่ต่างประเทศนะคะคือ ห่อของจากไทยไปบ้างคืออย่างเช่นครีมอาหารที่เราชอบอะไรเงี้ยอันนี้คือเรื่องจริงนะคะเพราะว่าคือถึงแม้ว่าที่นู่นจะมีแต่ก็ราคาสูงค่ะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่เท่ากับบ้านเราอย่างเวลาตอนนั้นที่พี่กลับมาพี่ก็จะไปทำผมจะไป ไม่ได้ทำที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปหาหมอส่วนตัวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ฝากไว้ประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าถามว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีไหมก็พี่ก็คิดว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆในชีวิตพี่เลยค่ะ แล้วก็แต่ถ้าถามว่าอยากกลับไปไหมก็คือขอคิดดูก่อนนะคะ <laughs> ประมาณนี้เพราะว่าพี่รู้สึกว่าชีวิตเราต้องเดินไปในข้างหน้าค่ะ แต่ว่าถ้ามีโอกาสไปประเทศอื่นหรืออะไรเงี้ยก็ ดูตามความเหมาะสมอีกทีนึงนะคะ ประมาณนี้ก็ ค่ะอยากจะเป็นกำลังใจให้น้องๆหลายๆคนเนาะแล้วก็ไตเทียมนะคะ คือไปอยู่ที่ไหนก็ได้เนาะหรือพยาบาลเราก็ตามนะคะ อยู่ที่ว่าไขว่คว้าโอกาสเราแค่ไหนนะคะ แล้วก็พี่ฝากไว้อีกอันนึงก็คือเรื่องภาษานะคะคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆไม่มากก็น้อยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ